วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota commuter คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถตู้ปลดระวางเป็นรถสำนักงานนะครับ ผ่านการดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถตู้ไปไว้ เป็นรถครอบครัวก็ดีเป็นรถ รับส่งนักเรียนรับส่งพนักงานนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมตูนบัดดี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูรอบๆคันว่าสวยงามขนาดไหนบอกเลยนะครับว่าที่นี่เป็นรถเกรด A เท่านั้นนะครับ รถที่ผ่านการดูแลการใช้งานมาอย่างดี ไม่มีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะครับรับประกันก่อนขายและหลังขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูรอบๆคันรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะครับ ทุกจุดไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยแกะหรือ ชนหนักแน่นอนครับผมรับประกันไปดูกันเลย และนี่ก็เป็น โฉมนอกของเจ้า รถตู้ Toyota commuter คัน 3.0 ดีเซลคันนี้นะครับผม ดูไฟหน้าก่อนนะครับ นี่ไฟหน้ายังเดิมๆอยู่เลย ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าเดิม กระจังหน้าเดิมนี่ สีโครเมียมยังเงาวับอยู่เลยครับลูกค้า ทุกส่วนทั้งภายนอกและภายในได้รับผ่านการดูแลมาอย่างดีนะครับ ส่วนของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ ไฟท้ายก็ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ สียังเนียนกิ๊บ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมภายในของรถตู้คันนี้กันครับ กระจก นะครับ กระจกไฟฟ้า นี่กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับนี่ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ หน้าจอ LED อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องเครื่องนะครับ เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ นี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า ดูได้เลยนะครับ นี่ ทุกอย่างยังเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ดูลูกยางได้ครับ ยังแน่น ทุกส่วน นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็น ภายในครับผม รถคันนี้มีทั้งหมด15ที่นั่งครับ เป็นเบาะหนัง3แถวนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยดิ บังแดดยังห่อถุงพลาสติกอยู่เลยนะครับ จดทะเบียนป้ายแดงนะครับจดทะเบียนป้ายแดงตั้งแต่วันที่9มีนาคม 2561เอ้ยรถยังใหม่อยู่เลยครับเพื่อนๆเอ้ย ไม่ขายถูกจังอะ สวยกิ๊บรถยังใหม่อยู่เลยรถปี61นี่เอง โอ้ นี่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆดูสิ สวยไหมล่ะ นี่เป็นเบาะ3แถวนะครับ จะเอาไปแต่ง VIP หรือจะเอาไป รับส่งนักเรียนกำลังเหมาะเลยได้15ที่นั่งสวยๆเลยครับ นี่ และด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงคอนโซลตรงนี้ ก็ยังมีช่อง นี่ ยังใหม่กิ๊บอยู่เลย นี่ก็มีช่องนี่ สำหรับใส่ของ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถดีและสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ จะทักมาหาผมได้ที่ Facebook ส่วนตัวหรือจะเป็นทางเพจหรือจะเป็นทางไลน์ก็ทักมาครับทิ้งหรือไม่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมติดต่อกลับหาลูกค้านะครับ บอกเลยว่ารถตู้สวยๆอย่างเนี้ยต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ANX, el orfanato.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora.
Four of those cars in the whole world. Okay, I'll drive. And that? Come on, man. No, no way. And that?
Del mar que se mete por tu vena, lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede
Are you serious right now? Man, this is crazy. Yeah, so I guess that means.